เช็ค ธนาคารกรุงไทยโอนแล้วเช้านี้ เช็คได้เลย ประกันสังคมมาตรา 33 15,000 บาท ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็เช้ามากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องโอนแล้วเช้านี้นะครับ เงินประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ หรือเงินที่ผู้ที่รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม ธนาคารกรุงไทยนะครับ ได้โอนเงินให้ไปแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ แต่หลายคนก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ไม่ต้องตกใจไปหรือแปลกใจไปครับ เพราะว่าเขาจะทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าของเพื่อนแอดมินเข้าไปแล้วครับ เมื่อเช้านี้นะครับผมตอนตี 3นะครับผม แต่ว่าเขาจะทยอยโอนเงินเข้าเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เกิน 9 โมงเช้าแน่นอนนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วธนาคารกรุงไทยจะเริ่มโอนเงินประมาณช่วงตี 2นะครับ เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนธนาคารอื่นๆก็รอไปก่อนนะครับสำหรับเงินประกันสังคมมาตรา 33 นี้นะครับ เพราะว่าธนาคารอื่นๆเขาจะโอนวันที่ 31 สิงหาคมนะครับผม มีเฉพาะแค่กรุงไทยนะครับสำหรับวันนี้และเช้านี้นะครับผมกรุงไทยโอนไปแล้วครับ 15,000 บาทนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นเอกสารทางการนะครับจากสำนักงานประกันสังคมนะครับผมหรือข่าวประชาสัมพันธ์ศูนย์สารนิเทศฝ่ายข่าวนะครับ ก็คือจากประกันสังคมนั่นแหละครับ เป็นเอกสารเขายืนยันเลยนะครับนี่นะครับ ประกันสังคมเตรียมโอนเงินชดเชยรายได้ 1.5 หมื่นหรือ 15,000 บาทนั่นเองนะครับ ให้กับผู้ประกอบการมาตรา 33 ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ ภายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ก็คือเช้านี้นะครับผม ประกันสังคมพร้อมจ่ายเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาท ตามมาตรการชดเชยได้ให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งเป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา โดยการโอนเงินบัญชีให้ผู้ประกันตนภายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้แน่นอนนะครับผม ก็รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับ ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับ เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังได้จัดสรรโอนเงินงบประมาณโครงการมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้รับการเยียวยานี่นะครับ เพื่อให้สำนักงานประกันสังคม เตรียมเงินโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 นี้นะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ที่เคยยื่นรับเงินกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย แต่ไม่ได้รับเงินชดเชยรายได้เนื่องจากส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมยังไม่ครบ 6 เดือนนะครับ ภายใน 15 เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนในวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ ก็คือวันนี้เช้านี้นะครับผม โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใดนะครับ และเมื่อโอนเงินแล้วสำนักงานประกันสังคมจะจัดส่ง SMS แจ้งไปที่เบอร์มือถือของคนที่ผูกกับ เลขบัตรเอาไว้นะครับผมก็เช็คกันได้นะครับที่ SMS นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับอย่าผูกมั่วนะครับผมเช็คดูดีๆนะครับ โฆษกสำนักงานประกันสังคมครับกล่าวย้ำอีกนะครับว่าคุณสมบัติผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยตามโครงการดังกล่าวจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับที่มีสัญชาติไทยที่อยู่กิจการที่ได้รับผลกระทบจากการ แพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเท่านั้นนะครับ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับไม่เกิน 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนนับย้อนตั้งแต่งวดเดือนมีนาคมนะครับเป็นต้นไปนะครับ และไม่ได้รับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังเกษตรกรสหกรณ์หรือกระทรวงพม.หรือ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่เรียกย่อๆว่าพม.นั่นเองนะครับผมก็ ใครได้รับสิทธิ์ทั้ง4สิทธิ์นี้ที่กล่าวมานะครับก็จะไม่ได้เงินประกันสังคมมาตรา 33 นี้นะครับอดไปนะครับผมเพราะว่าเท่ากับว่า คุณได้เงินรับเยียวยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่สามารถได้ซ้ำได้นะครับผม ก็นี่นะครับผมได้ทำข่าว confirm ไว้นะครับเป็นคลิปวิดีโอจากเมื่อคืนนะครับก็ทำเอาไว้แล้วนะครับไปดูกันได้นะครับ เงินเข้าจริงๆนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วเพราะว่าวันนี้เป็นวันใหม่แล้วเราก็มารับฟังข่าวใหม่ดีกว่านะครับ ก็ โอนแล้วแน่นอนครับธนาคารกรุงไทยนะครับไปเช็คกันได้นะครับประกันสังคมมาตรา 33 นะครับผมเช็คกันได้เลย ถ้าใครไม่ได้นะครับก็ รอติดตามข่าวสารนะครับหรือจากผมนะครับจะอัปเดตให้ฟังแต่ว่าถ้าใครรีบร้อนหรือว่ากลัวแม่งกลัวตกหล่นนะครับก็โทรไปสายตรงที่ประกันสังคมได้เลยครับ ก็จะติดต่อไวกว่าดำเนินการไวกว่านะครับผมถามเขาเลยครับว่าทำไมผมไม่ได้เพราะอะไรนะครับผม ติดต่อง่ายมากนะครับก็ Google เลยครับประกันสังคมติดต่อแล้วเขาจะมีเบอร์โทรขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ ฝากคลิปวิดีโอเก่าๆของข่าว 3TV เอาไว้ด้วยครับผมก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องสรุปประเด็นเงินเยียวยาต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับ แจกเงินเยียวยาปลอมเป็นข่าวปลอมข่าวบิดเบือนนะครับผมเกี่ยวกับที่แจกเงินนะครับ ก็ไปฟังกันได้เพื่อเตือนภัยตัวเองเพื่อจะได้ไม่คาดหวังอะไรกับเงินปลอมๆเหล่านี้นะครับแล้วก็พม.เยียวยานะครับตรงนี้พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่มีความเดือดร้อนมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆหรือมีอุปสรรค ปัญหาการใช้ชีวิต ทางสังคมเนี่ยติดต่อเข้าไปที่พม.เพื่อรับเงินเยียวยาหรือ ให้เขาช่วยเหลือได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ติดต่อเข้าไปได้พม.นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนกันยายนนะครับกันยายน ไปรับฟังกันได้ครับกันยายนผมทำไว้แล้วนะครับว่าจะมีเงินเข้า7รายการบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ไปเช็คสิทธิ์ของท่านอย่าตกหล่นนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไปใช้สิทธิ์กันได้อย่าให้ท่านเสียสิทธิ์นะครับมันเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองครับตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่านแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับเงิน7รายการนี้นะครับ เดือนหน้าเดือนกันยายนก็คืออาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับไปรับฟังกันได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของ โอนแล้วเช้านี้เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 ธนาคารกรุงไทยเงินเข้าแล้วนะครับผมก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ